คุยเฟื่องเรื่องประชาธิปไตย โดยดีเจปอนปอน
สวัสดีครับท่านผู้ชม แล้วก็ผู้ที่จะติดตามรับฟัง ผม อาจารย์สะเทือนมุขดี ประธานสภาวัฒนธรรมอำเภอเมืองภูเก็ต แล้วก็ไปควบตำแหน่งประธานสภาวัฒนธรรมตำบล ราวัย ในนามคณะกรรมการสภาวัฒนธรรมจังหวัดด้วยนะครับ ทีนี้เกริ่นนิดหนึ่ง ก่อนที่จะมาเข้าทำคลิปนี้เมื่อกี้ได้มีการประชุม ในเรื่องการจัดเก็บมรดกภูมิปัญญาท้องถิ่น ทางสภาวัฒนธรรมจังหวัด ก็ได้เรียนเชิญประธานสภาวัฒนธรรมทั้ง3อำเภอ ตลอดจนคณะกรรมการที่เกี่ยวข้องนะครับ มาทำเกี่ยวกับการ เก็บมรดกภูมิปัญญาท้องถิ่น ยกตัวอย่างเช่น ของราวัยก็มวยกะหยง นะครับของกระทู้ก็ประเพณีถือศีลกินผัก นะครับ แล้วก็เกี่ยวกับเรื่องของด้านอาหารอื่นๆด้วย คราวนี้ อาจารย์จะเข้ามาในเรื่องของ ประชาธิปไตย นะครับ คำว่าประชาธิปไตย มันมาจาก นะครับ จุดเดิมที่ว่าประชาก็คือประชาชน นะครับแล้วก็ธิปไตยก็คืออธิปไตยหมายถึงเป็นสิ่งที่เป็นอำนาจของประชาชน ถามว่า อำนาจประชาชน ทำได้ทุกอย่างไหม ไม่ครับ อำนาจของประชาชนต้องทำตามกฎหมายรัฐธรรมนูญที่กำหนดไว้ ครับ วันนี้ตัวอาจารย์เองจะพูดถึงประชาธิปไตยในระบบองค์กร ซึ่งองค์กรที่อาจารย์เองได้ทำงานอยู่ตลอดก็คือ ศิลปะศาสนาประเพณีและวัฒนธรรม เพราะฉะนั้นวันนี้จะพูดถึงประชาธิปไตยในองค์กรของศิลปะศาสนา ประเพณีและวัฒนธรรมนะครับ โดยปกติแล้ว ในเรื่องของศาสนาวัฒนธรรมประเพณีต่างๆนั้นมันหลากหลายอยู่ในท้องถิ่น ซึ่งแต่ละแห่งก็มีแนวคิด มีความคิดมีความเป็นมา ตามแบบฉบับ ของแต่ละชนแต่ละเผ่า ยกตัวอย่างเช่น ชุมชนชาวเลอย่างนี้เขาก็จะมีประเพณีที่เป็นรูปแบบประชาธิปไตยของเขาในเรื่องของการจัดทำแห่เรือบ้างทำบุญกลางบ้านบ้าง ลักษณะอย่างนี้เขาเรียกว่าประชาธิปไตยเฉพาะกลุ่มเฉพาะถิ่น ซึ่งเขาก็ทำได้นะครับ ส่วนในเรื่องของศาสนาวัฒนธรรมนั้น ประชาธิปไตยก็ระบุไว้เลยว่า เราจะเลือกนับถือศาสนาอะไรก็เป็นสิทธิของประชาธิปไตยที่เรามีอยู่ ครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคงจะไม่ล้ำในเรื่องกฎหมายรัฐธรรมนูญ เพราะกฎหมายรัฐธรรมนูญ กำหนดไว้ในเรื่องของประชาธิปไตยว่าเราควรมีสิทธิเสรีภาพในด้านใดบ้างนะครับ องค์กรของวัฒนธรรมเป็นองค์กรที่เรียกว่า ใหญ่ แล้วก็คลุมเครือข่ายต่างๆไปทั่ว การทำประชาธิปไตยในเรื่องขององค์กรเกี่ยวกับเครือข่ายศาสนาศิลปะวัฒนธรรมนั้น มันจะต้องอาศัยพื้นฐานของความเป็นมนุษยธรรม ของความเป็นมา แล้วก็ล้อตามกฎหมายบ้านเมืองด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่าเรามีสิทธิ์ที่จะทำประชาธิปไตยอะไรก็ได้ เพราะฉะนั้นคำว่าประชาธิปไตยจึงกว้างมาก ในองค์กรของวัฒนธรรมประเพณี นะครับ เราจะเห็นได้ว่าในฝ่ายของจีนนะเชื้อ คนไทยเชื้อสายจีนเนี่ยเขาจะทำเกี่ยวกับเรื่องของประเพณีเพาะต่อเนี่ยอย่างปัจจุบันนี้เดือนนี้ก็ประเพณีเพาะต่อ ประเพณีถือศีลกินผักของเดือนตุลา นะครับ ยกเสาโกเต็งบ้างอะไรบ้างในทำนองนี้แหละนะครับ ส่วนประเพณีของ อุรักลาโวยหรือชาวลีเขาก็มีการจัดตามประชาธิปไตยที่เขามีนั่นก็คือในเรื่องของการแห่เรือทำบุญกลางบ้าน นะการรำมวยกาหยง การรำโรงเงง เหล่านี้เป็นต้นนะครับ ถ้าไปดูทางศาสนาอิสลาม เขาก็มีรูปแบบประชาธิปไตยของเขาเช่นกัน อย่างเช่นการทำเกี่ยวกับเรื่องของสุนัตนะครับ คือ เด็กเยาวชน แล้วก็การไปศึกษาเกี่ยวกับศาสนาอิสลามอย่าง สุเราต่างๆ การทำประเพณีนะครับเข้ามัสยิดต่างๆเพื่อทำพิธีเกี่ยวกับของทางศาสนาอิสลามเขา อันนี้จึงแยกส่วนได้ว่าในการทำประชาธิปไตยนั้น ของวัฒนธรรมศาสนาประเพณีนั้นเราสามารถที่จะแยกส่วนได้ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นด้วยการสรุปจะเห็นชัดว่าประชาธิปไตยมันจะแตกแยกวงออกไปหลากหลายมาก นะครับ ซึ่งในโอกาสที่อาจารย์เองได้มาพูดในเรื่องของประชาธิปไตยเกี่ยวกับ ประเพณีศาสนาศิลปวัฒนธรรมนั้น อาจารย์ก็ภาคภูมิใจว่าคนไทยเรานะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งสัญชาติไทยเชื้อชาติไทยเรามีเรื่องนี้เป็นตัวหลักในเรื่องประชาธิปไตยอยู่แล้วด้วย วันนี้ถือว่าเป็นโอกาสที่ดี แล้วก็ขอบคุณทางฝ่ายผู้ดำเนินการตรงนี้ด้วยครับ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับ